สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 18 มีนาคม 2564 นะคะสำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เรามอง sideway up นะคะ ก็คงมีการดีดตัวขึ้นตามบรรยากาศการลงทุนของภูมิภาควันนี้นะคะ หลังผลการประชุมเฟดนะคะ ออกมาค่อนข้าง ให้ปัจจัยในเชิงบวกหรือสัญญาณในเชิงบวกในหลายด้านนะคะ ก็คิดว่าวันนี้เรามอง SET Index อยู่ในกรอบ 1555 ถึง 1575 นะคะ ก็อาจจะบวกลบประมาณ 1575 ขึ้นไปได้อีกถ้า sentiment ข้างนอกยังดีต่อเนื่องนะคะ วันนี้ก็มองในเรื่องของผลการประชุมเฟดนะคะ ตัวสัญญาณที่เรามองว่าสำคัญนะคะ ก็คือ 1 เฟดจะส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยนโยบายน่าจะถูกคงเอาไว้จนถึงปี 2023 เลยนะคะ ก็คือปี 2566 ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เรื่องของคาดการณ์ GDP สหรัฐในปีนี้นะคะ 2564 เนี่ยคาดการณ์ว่าจะเติบโตได้ถึง 6.5% นะคะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะส่งสัญญาณในเชิงบวกต่อการฟื้นตัวของภาพเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ ยังคงมองว่าเรื่องของ ตัวเงินเฟ้อที่อาจจะเร่งตัวขึ้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ แต่ว่ายังไม่ได้มีความน่ากังวล เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าจับตามอง ก็นอกเหนือจากเรื่องของภาพ growth แล้วในฝั่ง negative ก็คงต้องมองเรื่องของเงินเฟ้อว่าจะเร่งตัวขึ้นมากแค่ไหนนะคะ ซึ่ง ตัวคาดการณ์ของทางเฟดเนี่ยบอกว่าเงินเฟ้อในระหว่างปี 2564 จนถึง 2566 เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.4% 2% แล้วก็ 2.1% ตามลำดับ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าในปีนี้เนี่ยก็คือ 2564 เนี่ยจะเห็นการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อ ค่อนข้างเร็วนะคะ ก็น่าจะเป็นภาพที่ทุกคนพอมองออก เพราะว่าตัวทางรัฐบาลเองมีการออกตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะ ของไบเดนที่เพิ่งออกมา 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ตรงนั้นน่าจะเป็นตัว catalyst หรือว่าตัวผลักดันที่ค่อนข้างใหญ่นะคะสำหรับตัวเรื่องของการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อ คือถ้าสมมติว่าคาดการณ์ว่าปี 64 เนี่ยเงินเฟ้อจะอยู่ที่ 2.4% เนี่ยเทียบกับระดับปัจจุบันของ Core CPI ที่ 1.7% ก็ถือว่าจะเร่งตัวขึ้นค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าตลอดทางในระยะสั้นปีนี้เนี่ยจะน่าจะเห็นเรื่องประเด็นของ ตัว bond yield ที่ดีดตัวขึ้น แล้วจะทำให้ตลาดมีความกังวลเข้ามาเป็นระยะเนี่ยยังมีความเป็นไปได้อยู่ ก็ต้องกลับไปมองว่านโยบายของเฟดที่บอกว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ยจนถึงปี 2566 เนี่ยในแต่ละครั้งการประชุมนับจากนี้ไปตลอดปีเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน คือตอนนี้ยังยืนยันแน่นอนว่าจะไม่ขึ้น แต่ว่าตัวการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อเนี่ยมีความเป็นไปได้ ซึ่งเฟดมองว่าไม่ได้มีความน่ากังวลและก็ควบคุมได้นะ ก็ลองไปดูdot plot นะคะที่หลังการประชุมในรอบนี้เนี่ย dot plot เนี่ยเป็นเรื่องของความเห็นของตัวสมาชิกของเฟดนะคะ แต่ละคนที่จะให้ความเห็นว่าตัวดอกเบี้ยในแต่ละปีเนี่ยมันจะเป็นในภาพไหน ซึ่งทุกคนเนี่ยมักจะไปจับตาดูว่าการส่งสัญญาณผ่านทาง dot plot เนี่ยเป็นการมองว่าดอกเบี้ยมันจะขึ้นได้ในช่วงไหน ถ้าเทียบกับการประชุมครั้งก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ ในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ จะเห็นว่ามีสมาชิกแค่ประมาณ ท่านเดียวเท่านั้นนะคะที่คิดว่าจะสามารถขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในปี 2022 ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นแค่1 step คือระดับปัจจุบันเนี่ย Fed Fund Rate อยู่ที่ 0 ถึง 0.25% ณ ตอนปี December ปีที่แล้วเนี่ยมีเพียงสมาชิก1ท่านนะคะมองว่าในปี 2022 เนี่ยตัวอัตราดอกเบี้ยจะเร่งตัวขึ้นไปเป็น 0.25 ถึง 0.5 ก็คือขึ้นไป1 step แล้วก็คนส่วนใหญ่มีประมาณ 5 คนมองว่าจะขึ้นในปี 2023 นะคะสำหรับดอกเบี้ยนะคะก็majority เนี่ยน่าจะบอกว่าขึ้นไปแค่1 notch ก็คือ 0.25 ถึง 0.5 อันนี้คือเหตุการณ์ของ dot plot เมื่อเดือน December ปีที่แล้ว แต่สำหรับ dot plot ครั้งนี้หลังการประชุมเนี่ยต้องบอกว่าก็เปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรนะคะสำหรับ คาดการณ์ของจำนวนตัวสมาชิกที่คาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจะมีการขยับขึ้นนะคะตั้งแต่ปี 2022 เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 1 คนเป็น 4 คนนะคะก็คาดว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะขึ้นจะอยู่ใน range ระหว่าง 0.25 ถึง 0.5 คือขึ้น 1 step แต่จำนวนคนที่คิดว่าจะเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปกองอยู่ที่เดิมก็คือปี 2023 ตามที่เฟดว่านะคะแต่ว่าจำนวนคนเพิ่มขึ้นนะคะเป็น 7 คนนะคะแล้วที่น่าสนใจก็คือ majority ที่มองว่าจะขึ้นเนี่ยขึ้นอยู่ในระดับ 0.75 ถึง 1% ก็แปลว่าขึ้นไป 3 step นะคะจากปัจจุบันที่ 0 ถึง 0.25% นะคะก็มีความแรงขึ้นแล้วก็ทุกคนอาจจะมองในภาพเดียวกันว่าการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อเนี่ยก็เป็นสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเฟดยืนยันว่าจะยังไม่ขึ้นไปจนถึงปี 2060 2023 ก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างทางการประชุมนับจากนี้ไปของเฟดคาดว่ามีความสำคัญและคนจะจับตามองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าระยะยาวโอเคนะคะเพราะทุกคนมอง growth ในภาพเดียวกันแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยความกังวลใจที่จะเข้ามารบกวนตลาดจากเรื่องของตัว bond yield สหรัฐเนี่ยน่าจะมีเข้ามาเป็นระยะเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าทางเงินเฟ้อน่าจะมีการเร่งตัวขึ้นพอสมควรเช่นเดียวกันนะคะส่วนปัจจัยอื่นที่แวดล้อมนะคะซึ่งเป็นปัจจัยรองแล้วกันนะคะในวันนี้เราคงให้น้ำหนักกับเฟดมากที่สุดปัจจัยรองก็คงเป็นเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ที่ประกาศตัวสต็อกน้ำมันดิบออกมาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้นะคะประกาศออกมา 2.4 ล้านบาร์เรล ในสัปดาห์ก่อนนะคะที่เพิ่มขึ้นนะคะจากที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะเห็นการเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 400,000 บาร์เรลนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ 4 ติดต่อกันแล้วด้วยนะคะก็คิดว่าอาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกน่าจะเริ่มทรงตัวหรือมีการย่อตัวบ้างกลุ่มพลังงานก็ไม่น่าจะสดใสหรือว่าคึกคักมากนักนะคะ ความกังวลใจที่ในส่วนของตลาดน้ำมันเนี่ยถึงแม้จะมองภาพ growth ของ GDP โลกนะคะแต่ว่ากังวลในเรื่องของยุโรปพอสมควรเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีภาพเรื่องของการกลับมาล็อกดาวน์ในหลายประเทศนะคะแล้วก็เรื่องของการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะที่เลื่อนไปหลายประเทศมากนะคะตรงนี้อาจจะทำให้ มีความวิตกกังวลในตลาดน้ำมันว่าการ growth ของเศรษฐกิจโลกเนี่ยที่วางแผนเอาไว้เนี่ยอาจจะต้องหยุดชะงักไปนะคะจากการ ล็อกดาวน์ของยุโรปนะคะหรือว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลของการฉีดวัคซีนเนี่ยน่าจะ ไม่ได้แรงอย่างที่คาดการณ์กันเอาไว้นะคะอย่างน้อยก็เห็นแล้วว่าแอสตราเซเนกามีการชะลอการฉีดไปนะคะซึ่งตรงนี้ก็น่าจะมีผลเป็นตัวฉุดรั้งไม่ให้การปรับเพิ่มขึ้นของตลาดเนี่ยมีความแรงมากนะคะถือว่าเป็นตัวลดทอนการแรงการปรับขึ้นแล้วกันนะคะสำหรับ factor นี้นะคะส่วนปัจจัยภายในของเราเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยรบกวนที่กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งสำหรับประเด็นเรื่องของการเมืองนะคะเมื่อวานมีการลงมติในเรื่องของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ3นะคะก็ล่มไปนะคะก็คือมีมติไม่เห็นชอบนะคะด้วย คะแนนเสียงเห็นชอบเพียง208เสียงนะคะจากสส206เสียงแล้วก็สวได้มาแค่2เสียงนะคะเพราะฉะนั้นไม่เพียงพอนะคะไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสภานะคะเพราะฉะนั้นก็เลยล่มไปเป็นว่ามติไม่เห็นชอบในร่างการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าคงไม่ถูกใจคนที่รอคอยอยู่ข้างนอกเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมน่าจะเริ่มมีการเคลื่อนไหวนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องจับตามองกันต่อไปนะคะสำหรับใน factor internal factor ของเราในเรื่องการเมืองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้แหละเราก็เลยมองกรอบ upside แบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะส่วน Pick of the Day วันนี้นะคะหุ้น2ตัวที่เราแนะนำเข้ามานะคะตัวแรกเราเลือก PTG เข้ามานะคะต้องบอกว่า เรามองตัว PTG เนี่ยจะดีทั้งปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปนะคะในปีนี้เนี่ยในธุรกิจหลักของตัวปั๊มน้ำมันเนี่ยเราคาดปริมาณการขายเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นนะคะประมาณ 8-12% นะคะแล้วก็ยังมี upside จากเรื่องของธุรกิจที่เป็น non oil ที่รุกตลาดมากขึ้นนะคะตัว joint venture ในส่วนของปาล์มคอมเพล็กซ์เองเนี่ยก็ยังได้อานิสงส์ในเชิงบวกจากราคาปาล์มที่ยังดีนะคะแล้วก็ยังมี plan ในอนาคตสำหรับการรุกธุรกิจใหม่ๆนะคะทั้งในเรื่องของกัญชงนะคะโรงไฟฟ้านะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนเพิ่มที่จะมีต่อประมาณการของเราในอนาคตนะคะและเมื่อมองในส่วนของราคาหุ้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าไปเทียบกับ OR นะคะพี่ใหญ่ก็ถือว่าปรับขึ้นไม่ได้แรงเข้านะคะน่าจะมีความ laggard อยู่พอสมควรจากระดับราคาในปัจจุบันนะคะในขณะที่การเติบโตเนี่ยมองว่าไม่ได้แพ้กันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะน่าจะวิ่งตามได้ดี ส่วนตัวที่2ที่เลือกเข้ามาก็คือ SF นะคะตัวนี้เนี่ยมองว่าได้รับอานิสงส์โดยตรงจากเรื่องของการ reopening นะคะตัวตลาดบ้านเรานะคะตัวกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจต่างๆนะคะการเปิดเมืองน่าจะยังคงดำเนินต่อไปนะคะถึงแม้ว่ารอบล่าสุดเนี่ยเรื่องของการแพร่ระบาดเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาเป็นกังวลบ้างเล็กน้อยแต่คิดว่าตลาดจะมองข้ามช็อตไปทุกคนน่าจะมองในภาพเดียวกันว่าถ้ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเขาก็จะควบคุมในวงจำกัดนะคะแต่ว่าการกลับไปปิดกลับไปล็อกดาวน์ทั้งหมดเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คิดว่าทุกคนคงจะมองข้ามไปแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตให้มีความเป็นปกติมากขึ้นบนความระมัดระวังเป็น new normal นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมอง SF ได้ประโยชน์นะคะจากเรื่องของการเปิดเมืองจะทำให้การผ่อนคลายกิจกรรมต่างๆมีมากขึ้นนะคะเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะ น่าจะมีโอกาสที่จะสามารถจัดงานได้ในรูปแบบใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมองว่าเรื่องของ traffic เนี่ยน่าจะมีมากขึ้นอยู่ดีนะคะ SF ก็น่าจะได้ประโยชน์นะคะมองในแง่ของผลประกอบการนะคะก็น่าจะตอบรับในเชิงบวกได้นะคะเรื่องของบรรยากาศการจับจ่ายการเดินห้างที่น่าจะมีมากขึ้นในขณะที่เรื่องของส่วนลดค่าเช่าเนี่ยคาดว่าน่าจะเริ่มลดลงได้แล้วนะคะแล้วก็ในระยะสั้น SF ยังมีปัจจัยในเชิงบวกเล็กๆเข้ามาก็คือเรื่องของปันผลนั่นเองนะคะสำหรับปี 63 เนี่ย 20 สตางค์นะคะ XD วันที่ 30 มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะก็ฝากไว้ 2 ตัวสำหรับวันนี้นะคะ PTG กับ SF นะคะส่วนตัว Technical Pick นะคะ BJC BH แล้วก็ TFG ค่ะสำหรับวันนี้
ค่ะสำหรับหุ้นรายวันตัวแรกก็คือ TV Direct นะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้มีแผนทำอะไรเกี่ยวกับกัญชากัญชงอะไร เขาพูดถึงแต่ว่าจะเน้นธุรกิจ e-commerce เพื่ออนาคต ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปรับ โครงสร้างไปนะคะ เพื่อเปลี่ยน Digital Disruption ให้เป็นโอกาส ก็มีการทำสองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือการทำ M&A ระหว่างตัว TV Direct เองกับ TV D Shopping ซึ่งอันนั้นเป็น joint venture กับตัว Momo ของไต้หวัน ก็มีการ swap หุ้น แล้วก็ให้ตัว Momo เนี่ยเข้ามาถือหุ้นตัว TV Direct 24.99% นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของ amalgamation ในการรวมบริษัท ย่อย 7 แห่งที่ทำธุรกิจ Service Provider มาเป็นบริษัทใหม่คือ Apple ABPO ซึ่งจะถือหุ้น 77% โดย TV Direct โดยธุรกิจ M&A กับ Momo นี่ก็จะทำธุรกิจ B2C แล้วส่วน Apple ก็จะทำธุรกิจ B2B นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่พร้อมจะรุกธุรกิจละ เขาก็มองธุรกิจของเขาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น TV Shopping ซึ่งเป็นธุรกิจเดิมนะคะ จะเน้นลูกค้าอายุ 37 ขึ้นไป แล้วก็อันที่ 2 ก็คือธุรกิจใหม่คือ e-commerce อันนี้จะเน้นกลุ่มลูกค้าฐานใหม่ ซึ่งอายุ 37% 37 ปีลงมา ก็สำหรับตัวธุรกิจ e-commerce เนี่ยก็มองว่า จะได้รับความเชี่ยวชาญจากการสร้าง portal จากตัว Momo ของไต้หวัน ซึ่งมีประสบการณ์มานาน แล้วก็มีความร่วมมือกับผู้ประกอบการ Marketplace ต่างๆ เช่นพวก Shopee Lazada JD อะไรพวกนี้ก็จะเห็น เข้ามาเป็นสัดส่วนพอควรสำหรับในปี 64 นะคะ เป้ารายได้ปี 64 เขาก็ตั้งไว้ที่ 4,000 ล้านบาท ซึ่งถ้าเทียบ year on year จากปีที่แล้วก็โตประมาณ 7% ไม่ได้สูงมาก แต่กำไรเนี่ย การที่จะทำให้ก้าวกระโดดเนี่ยเรามองว่ายังเป็นประเด็นที่ต้องท้าทาย ถ้ามองพิจารณาจากการขายของของ TV Direct ซึ่งมันยังอิงกับภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งในปีนี้เนี่ยยังน่าจะอ่อนตัว ส่งผลกับเรื่องการจับจ่ายใช้สอยอยู่นะคะเรื่องที่2ก็คือเรื่อง CapEx ที่เกี่ยวกับ e-commerce สำหรับปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 300-400 ล้านบาทอันนี้อาจจะส่งผลต่อฐานทุนหรือว่าการก่อหนี้เพิ่มขึ้นได้นะคะสำหรับตอนนี้เราขอดูงบไตรมาสแรกก่อนที่จะปรับอะไรอีกแต่ว่าก็โดยยังคง maintain ทั้งประมาณการแล้วก็ราคาพื้นฐานที่บาท33ไว้ราคาหุ้นก็เหลือ upside ไม่มากนะคะก็แนะนำเพียงถือ
ค่ะก็ต่อในส่วนของตัว SF นะคะถึงแม้ในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ล่าสุดนะคะจะกลับมาเป็นประเด็นที่วิตกกันอีกครั้งนะคะหลังพบจำนวนผู้ติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณตลาดบางแคนะคะแล้วก็มีการแพร่กระจายไปยังพื้นที่ใกล้เคียงโดยรอบนะคะแต่ทางฝ่ายก็มองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะคาดก็ยังควบคุมได้นะคะอยู่ในวงจำกัดนะคะคล้ายกับช่วงก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นตรงจังหวัดปทุมธานีนะคะประกอบกับล่าสุดประเทศไทยเองนะคะก็มีตัววัคซีนที่เข้ามาแล้วนะคะในส่วนของทั้ง Sinovac แล้วก็ในส่วนของตัว AstraZeneca ค่ะ ทั้งนี้นะคะในส่วนของธุรกิจ SF นะคะหากพิจารณาในส่วนของทำเลที่ตั้งของ Community Mall นะคะที่คาดอาจได้รับผลกระทบเนี่ยจะพบว่ามีเพียงแค่1ศูนย์นะคะก็คือตัวเพชรเกษม Power Center นะคะจากทั้งหมด18ศูนย์นะคะซึ่งตัวเพชรเกษมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแหล่งรายได้สำคัญของ SF มากนักนะคะทางฝ่ายก็ยังคงให้น้ำหนักเชิงบวกนะคะกับความคาดหวังการฟื้นตัวโดยรวมที่คาดดีขึ้นต่อเนื่องนะคะก็ส่งผลทำให้กำไรปกติปี 64 นะคะซึ่งไม่นับรวมกำไรจากการปรับมูลค่ายุติธรรมอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนนะคะก็คาดเติบโตดีกว่าปี 63 ที่ทำไว้ 398 ล้านบาทค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะหากพิจารณาเฉพาะในช่วงของไตรมาส 1 Q64 เนี่ยอาจจะพบว่ามีการอ่อนตัวลงทั้ง year on year และ Q on Q นะคะก็เป็นผลจากตัวโควิด -19 ช่วงก่อนหน้านะคะทั้ง 1 Q63 ที่ได้รับผลกระทบในช่วงของ 10 วันสุดท้ายนะคะของเดือนมีนาแล้วก็ 4 Q63 ที่เกิดการระบาดรอบใหม่แล้วก็ยืดเยื้อจนมาถึงมกราแล้วค่อยดีขึ้นในช่วงของกุมภาค่ะสำหรับปีนี้นะคะ Community Mall แห่งใหม่ที่คาดจะเปิดนะคะเบื้องต้น SF ก็วางแผนจะเปิดในช่วงของไตรมาส 3 Q64 1 แห่งนะคะบริเวณกรุงเทพกรีฑาค่ะซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 5,000 ตารางเมตรนะคะโดยมี Tops Market นะคะเป็นผู้เช่าหลักค่ะ ปัจจุบันนะคะก็มี occupancy rate แล้วนะคะประมาณ 60% ค่ะขณะที่ปี 65 นะคะบริษัทก็วางแผนจะกลับมาเปิด Community Mall ตรงบริเวณทองหล่อนะคะซึ่งแต่เดิมเคยเป็น Marketplace เดิมนะคะโดยมีการปรับปรุงรูปแบบนะคะเป็นโครงการ Mixed Use Project นะคะโดยจะมีทั้งในส่วนของศูนย์การค้านะคะที่ทางด้าน SF เป็นผู้บริหารนะคะคือ Marche 55 นะคะแล้วก็ซึ่งเป็น Retail 5 ชั้นนะคะขณะที่ในส่วนของอาคารสำนักงานนะคะจะเป็นการลงทุนของทางด้าน Univenture นะคะโดยคาดว่าการเปิดโครงการเต็มรูปแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ในช่วงของไตรมาส 4 ปี 55 ค่ะ ด้วยบรรยากาศการจับจ่ายนะคะที่คาดฟื้นตัวแล้วก็ท่ามกลางความคาดหวังต่อสถานการณ์โดยรวมที่คลี่คลายลงนะคะซึ่งก็เป็นบวกต่อผลดำเนินงาน SF นะคะจาก traffic ที่ดีขึ้นแล้วก็การให้ส่วนร้านค้าที่ค่อยๆลดลงนะคะประกอบกับผลดำเนินงานของตัวเมกาบางนานะคะที่ SF ถือหุ้นอยู่ 49% เนี่ยก็คาดจะยังเป็นตัวชูโรงนะคะให้กับตัว SF นะคะซึ่งปัจจุบันรับรู้อยู่ในรูปแบบของส่วนแบ่งกำไรนะคะอีกทั้งก็ยังเป็นสัดส่วนที่สร้างกำไรปกติให้กับ SF เนี่ยมากกว่า 80% ค่ะทั้งนี้นะคะทางฝ่ายประเมินราคาพื้นฐานปี 64 นะคะที่ 7.15 บาทนะคะซึ่งก็ปรับขึ้นจากเดิม 5.35 บาทนะคะหลังปรับสมมติฐานกำไรปี 64 นะคะขึ้นเป็น 1,911 ล้านบาทนะคะจากเดิม 1,502 ล้านบาทนะคะซึ่งก็แบ่งเป็นกำไรปกตินะคะจากการดำเนินงานของบริษัทนะคะที่ 511 ล้านนะคะแล้วก็กำไรจากการปรับมูลค่ายุติธรรมนะคะอีกประมาณ 1,400 นะคะ พร้อมทั้งประเมินคำแนะนำเป็นซื้อนะคะปรับเพิ่มเป็นซื้อจากเดิมถือค่ะหลังราคาหุ้นปัจจุบันก็มีส่วนต่างจากราคาพื้นฐานใหม่นะคะแล้วก็ เร็ววันนี้นะคะก็จะมีการขึ้น XD นะคะสำหรับผลดำเนินงานปี 63 นะคะที่ 20 สตางค์ต่อหุ้นนะคะคิดเป็น Dividend Yield 3.4% แล้วก็จะจ่ายปันผลวันที่ 19 เมษายนนี้ค่ะ
ค่ะในส่วนของภาพรวมการลงทุนในทองคำนะคะก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำสปอตนะคะดีดตัวขึ้นมานะคะก็ทะลุระดับ 1,750 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะตรงนี้ก็เรามองว่าช่วงสั้นเนี่ยมีลุ้นนะคะ 1755 1760 นะคะจะขึ้นไปทดสอบได้นะคะตอบรับ ในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงนะคะหลังจากที่ ผลการประชุมเฟดล่าสุดนะคะก็มีการส่งสัญญาณในเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับต่ำต่อไปจนถึงปี 2023 นะคะ รวมถึงในเรื่องของการใช้มาตรการ QE นะคะ การเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคะวงเงิน 1.2 แสนล้านเหรียญต่อเดือนนะคะเป็นอย่างน้อยเนี่ยตรงนี้ก็ยังคงต่อนะคะนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังปรับประมาณการในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจของสหรัฐขึ้นด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยก็ ทำให้ดูเหมือนว่าตลาดเนี่ยจะมีการตอบรับในเชิงบวกนะคะในสินทรัพย์ต่างๆนะคะยกเว้นดอลลาร์ที่ มีการอ่อนค่าลงมานะคะ ในเรื่องของตัวเงินเฟ้อเองที่เป็นที่จับตานะคะก็ดูเหมือนว่าเฟดจะส่งสัญญาณที่จะเปิดรับโอกาสที่เงินเฟ้อเนี่ยจะพุ่งขึ้นนะคะอาจจะเกิน 2% นะคะในปีนี้แต่ว่า ในปีหน้าเองก็มีโอกาสที่จะขยับลงมานะคะโดยมองว่าอัตราเงินเฟ้อในปีนี้เนี่ยอาจจะขึ้นไป 2.4% ได้นะคะแต่ว่า ปีหน้าจะลดไปที่ 2% แล้วก็ 2.1% นะคะจนถึงปี 2023 นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเราก็มองว่าเม็ดเงินส่วนหนึ่งเนี่ย มีโอกาสที่จะไหลเข้าไปในส่วนของตัวตลาดหุ้นนะคะมากกว่าตลาดทองคำนะคะถ้ามองในแง่ของภาพรวมเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวทองคำเองเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าดูในแง่ของนโยบายนะคะก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ตื่นเต้นนะคะยังเป็นนโยบายเดิมนะคะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นการตอบรับในช่วงสั้นๆนะคะสำหรับในส่วนของตัวราคาทองคำแล้วก็ ประเด็นในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อเองเนี่ยถามว่ายังอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะยังอยู่นะคะแต่ว่าถ้าดูจาก ในส่วนของตัว US Bond Yield นะคะที่มีการปรับลดลงมาเหมือนกันนะคะแม้ว่าจะอยู่ในระดับเหนือระดับ 1.6% นะคะสำหรับบอนด์ยิลด์ 10 ปีของสหรัฐเองเนี่ยก็ทำให้มองว่า ตรงนี้เองเนี่ยราคาทองคำซึ่งถูกมองว่าเป็นเครื่องมือประกันความเสี่ยงในเรื่องเงินเฟ้อเองเนี่ยอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาได้บ้างแต่ว่าในเรื่องของความกังวลก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็คงต้องดูต่อว่าจะ สะท้อนออกมาอย่างไรบ้างนะคะเนื่องจากว่าเฟดเองเนี่ยดู ไม่ได้ มีการใช้นโยบายอะไรที่จะไปคลามดาวในเรื่องของการปรับขึ้นของเงินเฟ้อเพราะมองว่าภาพเงินเฟ้อ ในระยะถัดๆไปเองเนี่ยก็ยังไม่ได้น่าเป็นกังวลเท่าไหร่นะคะสำหรับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเองแล้วก็นโยบายที่ ดูเหมือนว่าจะยัง ใช้นโยบายในเชิงผ่อนคลายต่อไปนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยถ้าไปดู SPDR นะคะยังคง เดินหน้าปรับลดการถือครองทองคำลงอีก 2.04 ตันนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทำให้มองว่าสำหรับระยะสั้นราคาทองคำที่ rebound กลับขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้อง อยู่ตามแนวต้านวันนี้ก่อนนะคะ1755 1760เนี่ยว่า จะสามารถผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่านะคะ ยังมองโอกาสที่จะชนแล้วมีการย่อกลับลงมาเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้เองเนี่ยยังออกมาค่อนข้างสดใสก็จะยิ่งสนับสนุนในเรื่องของภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็เม็ดเงินอาจจะไหลเข้าไปในส่วนของตลาดหุ้นมากกว่านะคะคืนนี้ก็จับตาดูในเรื่องของตัวเลข Initial Jobless Claim ก็ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะประจำสัปดาห์ในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยคาดการตัวเลขก็จะปรับลดลงนะคะใน สัปดาห์ที่ผ่านมาฉะนั้นเนี่ยถ้าออกมา เป็นไปตามคาดหรือว่าลดลงมากกว่าคาดเนี่ยก็จะยิ่งน่าจะเป็นบวกกับในส่วนของตลาดหุ้นนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นบวกนะกับตัวราคาทองคำนะคะนอกจากนี้ยังมีตัวเลขของ Manufacturing Fed Philadelphia นะคะตรงนี้ก็คาดการณ์จะออกมาทรงตัวนะคะ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะเรามองแนวรับในส่วนของตัว spot ที่ระดับประมาณ 1,745 1,740 นะคะ กรอบการเทรดเราเน้นในฝั่ง long นะคะเก็งกำไรฝั่ง long GOS 21 ระยะสั้นนะคะในกรอบ 1745 ถึง 1760 ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำค่ะ